สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะเก๋มีวิธีการรักษาวัวเชือกรัดขาเป็นแผลนะคะ มาแบ่งปันค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็จะแผลประมาณนี้ค่ะพี่น้องตรงบริเวณหัวเข่าค่ะ อันนี้คือให้หมออาสานะคะมารักษาค่ะ หลังจากที่เป็นแผลนะคะ เก๋ใช้ยาตัวนี้ค่ะ ยาแก้อักเสบค่ะ พี่น้องอ่านเอานะคะ พอดีเก๋ก็อ่านไม่ค่อยออกนะคะ ฉลากภาษาไทยมันหายค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ เป็นยาแก้อักเสบนะคะ ก็หมออาสาก็ได้ทำการรักษาค่ะพี่น้องฉีดไป 10 ซีซีนะคะ อันนี้ให้พี่น้องปรึกษาแพทย์อีกทีหนึ่งนะคะ คือฉีดตามขนาดของวัวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวที่2ค่ะ เป็นยาบำรุงนะคะ ไวตาเด็กนะคะ ประมาณนี้ค่ะ B12 นะคะ พี่น้องดูตามกล่องตามฉลากเลยนะคะ ตัวนี้กล่องไม่หายค่ะ พี่น้องก็เลยได้เอามาให้พี่น้องดูนะคะเผื่อพี่น้องจะได้นำมาใช้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ หรือว่าแพทย์อาสาค่ะ เราฉีดยาบำรุงตรงนี้เพื่อที่จะให้วัวไม่อ่อนเพลียนะคะ ต้องฉีดยาแก้อักเสบแล้วต้องตามด้วยยาบำรุงค่ะพี่น้องหลังจากนั้นค่ะ เราตามด้วยยาม่วงนะคะ นี่ค่ะ ไพเรตไวโอเลตนะคะ ราคาถูกค่ะตัวนี้ 7 บาทนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เป็นยาม่วงทาที่แผลของน้องวัวค่ะสำหรับอาการค่ะพี่น้องคะตัวนี้ในคืนแรกนะคะ วัวตัวนี้ไม่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเจ็บขาค่ะ แม้จะฉีดยาไปแล้ว แต่ก็ยังมีอาการเจ็บขาอยู่ เขาจะพับขาไม่ได้ เพราะว่าแผลจะอยู่ในช่วงของหัวเข่าค่ะ บริเวณหัวเข่านะคะ พี่น้องเห็นก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ คือในคืนแรกคืนที่2นะคะ เขาจะนอนไม่ได้ค่ะสำหรับมือใหม่หรือว่าท่านไหนที่ยังไม่เคยเจอนะคะ ก็จะตกใจนะคะ เก๋ก็ตกใจเช่นกัน เห็นวัวนอนไม่ได้ก็เป็นห่วงนะคะ ก็ค้นหาข้อมูลใน YouTube หลายช่องหลายช่องทางนะคะ ค้นหาก็ไม่มีใครนะคะนำเสนอเรื่องนี้นะคะ วันนี้เก๋ก็เลยมาแบ่งปันค่ะพี่น้องคะจะบอกพี่น้องว่าไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเขาเป็นแผลแค่ภายนอก ไม่ได้เกี่ยวกับตัวกระดูก หรือว่าเกี่ยวกับภายในนะคะ คือกระดูกแตกกระดูกร้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่น้องไม่ต้องตกใจนะคะเขาแผลเขาตึงก็เลยนอนไม่ได้เฉยๆค่ะ ก็จะยืนแบบนี้ทั้งวันนะคะ ทั้งคืนนะคะ เป็นเวลา2 คืนค่ะพี่น้องคะนี่นะคะ แต่เขาก็จะกินหญ้าปกติ เพราะว่าเราให้ยาบำรุงนะคะ สาเหตุที่เราให้ยาบำรุงก็เพื่อให้เขาไม่อ่อนเพลียนะคะ อันนี้คือตอนเช้านะคะ พี่น้องดูนะคะ ก็ยังยืนอยู่นะคะ เช้าวันที่2ก็ยังยืนอยู่ค่ะ นี่นะคะ เช้าวันที่2แล้วก็วันที่3ก็ยังยืนค่ะพี่น้องค่ะ ส่วน ใน คืนวันที่3ค่ะ เขาจะเริ่มนอนได้นะคะพี่น้องไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเห็นวัวไม่นอนนะคะเราฉีดยาบำรุงไม่ให้เขาอ่อนเพลียไปแล้วค่ะ เขาก็จะยืนแบบนี้ของเขานะคะ พอคืนวันที่3เดี๋ยวน้องวัวก็จะนอนได้ค่ะพี่น้องคะอันนี้คือภาพ น้องวัวตอนกลางคืนนะคะคืนวันที่3ค่ะ เริ่มนอนได้แล้วนะคะ นี่ค่ะหลังจากพยายามนอนมาทั้ง คืนที่1คืนที่2แต่ก็นอนไม่ได้เพราะว่าพับขาไม่ได้ค่ะ พอคืนที่3นะคะแผลเขาก็จะเริ่มไม่ตึงก็จะเริ่มพับขาได้น้องวัวก็จะได้นอนค่ะพี่น้องคะ ในช่วงนี้เราก็ให้อาหารปกติบำรุงนะคะ แล้วก็ฉีดยาบำรุงตามที่เก๋บอกขั้นต้น นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็ไม่ต้องตกใจนะคะถ้าใครเจอปัญหา วัวเป็นแผล โดยการโดนเชือกรัดขาหรือว่าเป็นแผลอื่น จากสาเหตุอื่นๆนะคะ ที่ไม่ได้มีผลต่อกระดูกภายในนะคะพี่น้องไม่ต้องตกใจนะคะอาจจะ นอนไม่ได้อยู่ประมาณ2คืนคืนที่3ก็จะนอนได้ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะวิธีการรักษาก็แค่ฉีดยาแก้อักเสบยาบำรุงแล้วก็ทายาม่วงตรงแผล แค่ครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นแผลก็จะค่อยๆหายค่ะพี่น้องคะ พอวันที่4น้องวัวของเรานะคะ ก็จะเดิน นะคะออก ไป ข้างนอกนะคะไปกินหญ้าตามทุ่งได้ปกติค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือเช้าวันที่4ค่ะหลังจากที่เกิด บาดแผลนะคะ น้องวัวก็จะเดินได้ เราก็ทายาม่วงเพื่อป้องกัน ไม่ให้แมลงนะคะแมลงวันหรือว่า แมลงต่างๆมาตอมนะคะแล้วก็ให้แผลแห้งเร็วค่ะพี่น้องคะ อันนี้ยาม่วงดีมากค่ะ ไม่มีแมลงวันนะคะแล้วก็แผลแห้ง เรียบร้อยวันที่4ก็เริ่มโอเคขึ้นค่ะน้องก็ ไปกินหญ้าตามทุ่งนาได้นะคะเดินได้นอนได้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เวลาผ่านไปค่ะพี่น้องคะ ประมาณ2อาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นน้องวัวที่ได้รับการรักษาแล้ว ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ก็ออกมาที่ทุ่งนานะคะกินหญ้าปกติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะไปดูว่าแผลหายหรือยังนะคะ อันนี้หลังจากใส่ยาม่วงไปนะคะแล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบนะคะก็ไม่มี การอักเสบของแผลค่ะ แล้วแผลที่ขานะคะก็ กำลังหายนะคะ นี่ค่ะตกสะเก็ดนะคะแล้วก็ เป็นแผลเป็นเรียบร้อยนะคะ ไม่เป็นแผลสดแล้วค่ะ ใช้เวลารักษาอยู่1 อาทิตย์นะคะ อันนี้คือทายาม่วงแค่2 ครั้งนะคะ ก็คือวันที่ เชือกรัดขาวันที่เป็นแผลสดค่ะ แล้ววันหลัง อีก ครั้งหนึ่งนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทาอะไรเลยค่ะ น้องก็จะอยู่ ตามทุ่งนากินไปปกตินะคะ ก็ตอนนี้ก็หาย 80% แล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ค่ะก็เอามาแบ่งปันนะคะ เพื่อให้น้องมือใหม่หรือว่าพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ อย่าตกใจนะคะ รักษาได้ 3 วัน 4 วันก็หายแล้วค่ะ แต่ว่าแผลก็ยังไม่หายนะคะ แต่อาการเจ็บก็จะหายไป ส่วนแผลเราก็จะรักษากันไปเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องคะวันนี้ค่ะก็แบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะคะเผื่อท่านไหนเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ก็แชร์ประสบการณ์นะคะ ไม่ค่อยมีใครได้แชร์เรื่องนี้นะคะ อาจจะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆตัวนี้ แต่สำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่เจอ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากค่ะ พี่น้องคะเห็นวัวนอนไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะฉีดยาแก้อักเสบยาบำรุง แล้วก็ทายาม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ